สวัสดียามเย็นค่ะทุกคน วันนี้ไม่ได้ทักทายเพื่อนๆเลยเนาะ วันนี้ยุ่ง ยุ่งกับ <laughs> ยุ่งกับหน้าที่การงานนิดหนึ่งวันนี้ ไม่ได้ทักทายเพื่อนๆเลย มาทักทายตอนเย็นเนาะ นี่ทุกคน เก็บเสื้อผ้ายัดใส่กระเป๋าพร้อมเดินทาง <laughs> เสื้อผ้าเยอะมาก ไปต่างจังหวัดทุกคน ไปทำหน้าที่ <laughs> ไปทำหน้าที่ครีเอเตอร์ที่ดี <laughs> มาทักทายเพื่อนๆยามเย็น <sighs> ร้อนมากเลยวันนี้ฝนไม่ตก <sighs> มาช้าดีกว่าไม่มาเนาะ พรุ่งนี้เมื่อรืนนี้ก็จะได้เห็นแบบ จะได้เห็นแบบถ่ายวิวสวยๆให้เพื่อนๆดูเนาะ เป็นทุ่งนาที่แบบ เต็มไปด้วยป่าข้าว <laughs> พรุ่งนี้จะไปต่างจังหวัดจ้ะทุกคน รอดูนะ จะไปเกี่ยวข้าว <laughs> จะไปเกี่ยวข้าวให้เพื่อนๆดู เห็นอย่างนี้สู้แดดสู้ฝนนะทุกคน <laughs> รอดูไม Mint เกี่ยวข้าวให้ดูนะทุกคน มาทักทายแค่นี้ ไปละ คลิปหน้าค่อยเจอกัน บ๊ายบาย